สวัสดีครับ วันนี้มีปั๊มมาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ BONETAR นะครับ อันนี้เป็นรุ่น บี ที สามห้าห้าศูนย์ นะครับ อันนี้กล่องภายนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูด้านในนะครับ เขาให้อะไรมาบ้าง อ่ามีเป็นถุงมาเลยนะครับ เราดูนะครับภายในถุงมีอะไรบ้าง เป็นสายยางนะครับ หนึ่งอัน อันนี้เป็นจุ๊บยางนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุ๊บยางฐานนะครับ ให้มาสี่อันนะครับ จุ๊บยางยึดฐาน นี่ สี่อัน เป็นตะแกรงนะครับ อ๋อ นี่น่าจะใส่ตรงนี้นะครับ หัวพ่นออกซิเจนนะครับ นี่เพราะพ่นออกซิเจนนะครับ หัวเติมอากาศนะครับ นี่เป็นท่อต่อนะครับ โอ้ อันนี้เป็นตัวปั๊มนะครับ หยิบผิดด้านนะเมื่อกี้ ให้ดูรอบๆนะครับ อันนี้หัวเขาปรับได้นะครับ อ่า นี่ครับ เป็นรุ่น บี ที สามห้าห้าศูนย์ นะครับ อันนี้กำลังวัตต์อยู่ หกสิบ วัตต์นะครับ ปั๊มน้ำสูง สาม เมตรนะครับ ให้กำลังน้ำอยู่ สามพัน ลิตรนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองวัดขนาดตัวให้ดูนะครับ มือเดียวไม่ถนัด ไม่ค่อยถนัด แปดเซนนะครับ ด้านยาว สิบสองนะครับ สิบสองเซนนะครับ อันนี้สูงจากฐานนะครับ สูงจากฐานถึงปั๊ม สิบจุดห้า นะครับ สิบจุดห้า นะครับ แต่เรามาดูข้อต่อนะครับ อันนี้ท่อต่อนะครับ ก็นี่ตามบทอันนี้ก็จะเป็นเกลียวด้านในนะครับ ข้อต่อจะเป็นเกลียวนอกนะครับ ก็หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ แน่นนะครับ ไม่หลุด อันนี้ถ้าลูกค้าบางคนเอาไปใช้จะต่อเป็นท่อ พี วี ซี ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ท่อ พี วี ซี นี้ก็จะเป็น หนึ่งทับสองเกลียวนอกนะครับ อ่า ได้เหมือนกันนะครับ แน่นนะครับ ไม่หลุด อันนี้ก็หัวเปลี่ยน อันนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ลองถอดถอดฝาก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าบางคนไม่ใช้ตัวปรับนะอาจใช้เป็นตะแกรงนะครับ นี่ ลองหมุนดูแล้วดันออกนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ตัวมันก็ใส่เข้าไปแล้วครับ นี่ก็ดูเขี้ยวสองด้านนี้นะครับ เนี่ยถ้ามันตรง ถ้ามันตรงกันมันก็อาจจะใส่ยากนะครับก็ นี่ไม่ต้อง ไม่ต้องให้มันตรงกันนะครับเนี่ย เราก็ใส่ด้านนี้นะครับ นี่เขี้ยว อ่าดันเข้าไป จะล็อก เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบเข้าไป นี่แบบนี้นะครับ เหมือนเมื่อกี้ลืมวัดฐานนะ ฐานเขาจะยื่นออกมานะ นี่ ลองวัดฐานให้ดูนะ ฐานเขายื่นจากตัวปั๊มนะ ฐานก็อยู่ สิบจุดห้า นะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยว จะลองประกอบให้ดูนะครับ อ่าถ้าลูกค้า ใช้ เป็นออกซิเจนตู้ปลานะครับ แล้วก็ประกอบหัวข้อต่อตัวนี้ก่อนนะครับ นี่แล้วต่อตัวนี้นะครับ ตัวใส่นะครับ อันนี้ตัวพ่นออกซิเจนนะครับ นี่สามารถประกอบได้นะ เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ อ่าเสียบไปแน่นๆนะครับ นี่ เขาก็จะมีสายยางมาให้นะครับ เสียบตรงนี้นะครับนี่ อ่า เสียบแล้ว อันนี้ก็หัวเติมอากาศนะครับ เสียบเข้าไปเลย อ่านี่นะครับ นี่จุ๊บยางนะครับ แล้วก็ใส่ ใส่ใช่ไหมใส่เป็นรอยปุ๊บแล้วหมุนนะครับ ให้เขาขวางนะครับ อ่า นี่ขวางอย่างนี้เขาก็จะไม่หลุดนะครับ แน่นนะครับ แล้วก็ใส่ครบสี่มุมเลยนะครับ อ่าพอเราใส่ครบสี่มุมแล้วก็ติดอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็ยึดกับกระจก ตรงจุ๊บยางแล้วก็ยึดกับกระจกนะครับ แล้วใส่เนี่ยก็พาขึ้นมาบนตู้นะครับ นี่ เพื่อให้เขาเติมอากาศนะครับ นี่จะมีรูเติมอากาศอยู่ นี่แล้วตรงนี้เขาก็จะพ่นออกซิเจนออกมานะครับ เป็นฟองอากาศนะครับ ถ้าจะให้เป็นฟองอากาศมาเยอะเราต้อง ให้อยู่บนบนตู้หน่อยนะครับ ถ้าเราไว้ปั๊มน้ำไว้ลึกเกินนะครับจะออกซิเจนก็จะออกน้อยนะ จะเป็นฟองอากาศออกน้อยนะ แต่ถ้าเราไว้บนขอบขอบตู้อ่ะ จะเป็นฟองออกซิเจนออกมาเยอะนะครับ อ่า นี่สำหรับคนไว้ในตู้ปลานะ ในตู้ปลาทำออกซิเจน แต่ถ้าเราไปทำน้ำพุนะครับเราก็ต่อแค่หัวตรงนี้นะครับ ผมจะลองวัดให้ดูว่าเราต้องต่อ ท่อขนาดเท่าไหร่นะครับ สิบเก้ามิลนะครับ สิบเก้ามิลก็หกหุ่นนะครับต่อท่อหกหุ่น อ่ะผมจะลองต่อท่อให้ดูนะครับ อันนี้เป็นท่อสปริงนะครับหกหุ่นนะครับหรือสิบเก้ามิลนะครับ ลองใส่ให้ดู อ่าใส่ได้เลยแน่นๆนะครับ แน่นนะครับนี่ไม่หลุดนะครับ หรือลูกค้าจะต่อเป็น สายยางนะครับ ท่อสายยาง อันนี้มันสายยาง พี วี ซี นะครับ สามทับสี่ เราก็ดูที่เป็นหกหุ่นนะครับต่อได้หมดนะครับ โอ้โหหกหุ่นสิบเก้ามิลต่อได้หมดนะครับ อ่านี่ต่อได้นะครับแน่นเลยนะครับ ไม่หลุดนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เราจะไปใช้งานจริงให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง